ที่บริเวณหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลตากฟ้า นายสุพจน์ตรีรัตนานุกุล นายอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการซ้อมแผนเผชิญเหตุ กรณีอุบัติเหตุทางถนน ภายใต้โครงการชุมชนท้องถิ่นปลอดภัย สร้างตำบลขับขี่ปลอดภัย โดยการฝึกซ้อมแผนครั้งนี้ เป็นการฝึกซ้อมเสมือนจริงเต็มรูปแบบ จำลองการเกิดอุบัติเหตุทางถนน มีรถกระบะบรรทุกถังก๊าซมาเต็มคันรถ ชนกับรถเก๋งทำให้มีผู้บาดเจ็บภายในรถ และมีการจำลองการเกิดระเบิดของถังก๊าซทำให้เกิดเพลิงไหม้ เจ้าหน้าที่ได้มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่กู้ชีพ กู้ภัย เจ้าหน้าที่ดับเพลิง และพยาบาล ดำเนินการตามขั้นตอนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาล ทั้งนี้ในการจัดโครงการเพื่อเป็นการป้องกัน และแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่ ให้ลดความสูญเสียจากการบาดเจ็บ เสียชีวิต และทรัพย์สินจากอุบัติเหตุทางถนน ให้ลดเหลือน้อยที่สุด และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย เกิดทักษะ เกิดความรู้ความเข้าใจ ตระหนักรู้ในการป้องกันแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ และเป็นการรับมือและเตรียมความพร้อมกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น